ว่าตัวเองมีความรักที่รุนแรง โหยหาความรักมาก หึงหวงแรง เราเกรี้ยวกราด มีปัญหาในชีวิต พระองค์ก็ค่อยๆเข้ามาเปลี่ยนแปลง เริ่มรักเป็นมากขึ้น สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวคริสตจักรน้ำองุ่นใหม่นะคะ บิวตี้นะคะ จากจังหวัดระยองค่ะ วันนี้ขอมาเป็นคำพยานให้กับพระเยซูคริสต์ค่ะ บิวตี้เป็นคนที่ มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ อยู่กับพ่อกับแม่มา แล้วก็แต่ตัวเองเหมือนเราแสวงหาความรัก เราไม่เคยได้รับการเติมเต็ม พอ เริ่มโตขึ้นก็ไปเริ่มมีแฟน บิวตี้ไม่ใช่ christian นะคะ ก่อนหน้านี้เป็นความเชื่อเดิม เราก็เริ่มรู้ว่าตัวเองมีความรักที่รุนแรง คือเป็นคนที่แบบ โหยหาความรักมาก แล้ว รุนแรงหึงหวงแรง เราเกรี้ยวกราด มีปัญหาในชีวิตอะค่ะ ก็ไม่ได้เคยประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก จน เรามาแต่งงานมีครอบครัว เราก็ได้ หย่าร้างกัน เพราะว่า เป็นนิสัยเดิม คือไม่เคารพสามี ไม่ยำเกรงเขา แล้วก็ ว่าสามี แล้วก็เถียง แล้วอวดเก่ง คือทุกสิ่งทุกอย่างแบบนิสัยไม่ดีเลยอะค่ะ ทำให้เราแบบไม่เคยรู้หลักการพระเจ้า เราเหมือนเราเรียกร้องหาความรัก เราก็เลย ไม่ได้รับความรักกลับมา เพราะเราไม่เคยให้ใครเป็นเลย แต่พอเราได้รู้จักพระเยซู พระองค์เข้ามาหลังที่บิวตี้หย่าร้างประมาณ 6 เดือน หลังจากนั้นพระองค์ก็ค่อยๆเข้ามาเปลี่ยนแปลง โดยที่บิวตี้เองเอาตัวเองไปฝังกับพระคำ คำเทศนา คำสอน จนเกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิต ทำให้เราจากคนที่กลายเป็นคนเห็นแก่ตัว ก็เริ่มรักเป็นมากขึ้น เริ่มให้ออกไปมากขึ้น ความเครียดมันลดลง มันน้อยลง แล้วเรามีความรักมากขึ้น จนวันหนึ่งเราก็พระเจ้าก็นำ ให้เราได้กลับมาเลี้ยงลูกด้วยกัน กลับมาอยู่ด้วยกัน พอหลังจากนั้น พระเจ้าก็ได้ทรง เมตตาให้บิวตี้ก็อยากที่จะ จดทะเบียนสมรส ไม่เคยขอสามีเลย จนอาจารย์คมเอกก็ได้อธิษฐานเผื่อให้ ขอให้อาจารย์อธิษฐานให้ อาจารย์พิรัตน์ก็อธิษฐานให้ ในเรื่องของเราจะแบบเป็นคนคนเดียวกัน แล้วบิวตี้ก็ได้รับคำอธิษฐานนั้น และพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานเคลื่อนใจสามี ให้บิวตี้พูดกับสามีว่ารู้ไหม การหย่าร้างคือความบาป จนสามีก็ ชวนไปจดทะเบียนสมรส แล้ววันนี้เราก็ได้จดทะเบียนสมรสกันเรียบร้อยแล้ว เราก็ขอบคุณความรักของพระเจ้าค่ะ ที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิต ให้เรามีความเข้าใจกันมากขึ้น ช่วยกันเลี้ยงลูกมากขึ้น ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ยังไม่รู้จักพระเยซูอยากจะเชิญท่านมารู้จักองค์พระเยซูคริสต์ อธิษฐานว่าตามผมดีไหมครับให้เรา ไม่ยุ่งกับโรคระบาดของความบาปแต่มีพระเยซูเข้ามาประทานชีวิตใหม่ และมีชัยชนะเหนือโรคระบาดแห่งความบาปนั้นมีพระพรมีความเจริญรุ่งเรืองมีความร่ำรวยมีชีวิตที่มากกว่าเกิน พอและมีชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์ถ้าท่านอยากเป็นอย่างนั้นอธิษฐานว่าตามผมข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูก ขอพระองค์ทรงชำระล้างลูก ลูกเชื่อว่า พระเยซู ทรงสิ้นพระชน หลั่งพระโลหิต ที่ไม้กางเขนนั้น เพื่อเอาความบาป ความ หายนะ การสาปแช่ง โรคภัยไข้เจ็บ ไปจากชีวิตของลูก ขอพระเยซูเข้ามาในชีวิตของลูกณบัดนี้ มาเป็นจอมเจ้านาย ลูกขอกลับใจจากความบาป ไม่ยุ่งกับโรคระบาด แห่งความบาปอีกต่อไป ขอบคุณพระเยซู ลูกจะติดตามพระองค์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ในนามพระเยซูคริสต์ เอเมน แสดงความยินดีด้วยครับพระเจ้าอวยพรนะครับ